มีเพิ่มไหมครับทีมนี้เพิ่มอีกไหมฮะเขาบอกว่าสามคนนี่
เกี่ยงเลย
เปเปมากเลยนะฮะ
เกี่ยงเลย
โอเค อ่าอ๋อเนี่ยฮะ
พี่ครับผมว่าทรงผมผมแรงแล้ว ทรงพี่แรงกว่าผม
คนอาจจะงงกับทรงผมนะฮะจริงๆแล้วผมเห็นนกเอี้ยงบินผ่านหน้าบ้าน
ใส่ตามนกเอี้ยงครับคนดู
ที่ผมทำให้นะฮะเขาอาจจะโกรธผมพิเศษนะพี่บอยแก่แล้วนะก็อาจจะเห็นว่าเราเป็นวัยรุ่นอยู่ก็เลยอยากจะทำให้วัยรุ่นรู้สึกภาพพจน์ได้ดีบ้างนั่งถอดเสื้ออยู่นะฮะอายุเยอะนะฮะพี่บอยหัวหน้าแก๊งวันโอวันนะฮะ
หลวงพี่
โอเคนะฮะอ่าแต่พร้อมนะฮะ
พร้อม
โอเค
โอเคไล่ทิปก่อนเลยนะครับผม
เออดีเจ
Come on
วันวัน
คู่นี้จริงที่หนึ่งนะครับผมใครชนะได้ที่หนึ่งไปครองเลยนะครับ
วัน
ลูกทีม
อ้าว
โอ้ย มีอะไรใส่ให้หมดเลยนะครับ พี่นัทครับรู้สึกว่าพี่กุ๊กผมอยากเต้นมากเลยครับ
มีแน่ครับ
โอ้วันวัน
สามสอง
เลทีมเราทู
โอ้ มีอะไรใส่ให้หมดนะฮะ คนนี้นะชิงที่หนึ่งนะฮะอ๋อกับงานแคสซิดี้เอนะครับ โอ้ one two three four โอ้
สามสองศูนย์เราดู
เล่นถูกเล่นตาครับ โอ้ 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 บีบอยได้เจ็บนะฮะบีบอยได้เจ็บนะครับแล้วกลับไปปวดที่บ้านนะ
โอ้ ยนี่โอ้ย
โอ้
พอดีเขาเป็นโรคนะครับ
จริงๆแล้วน้องเขาเป็นโรคนะฮะไม่ใช่นะ
โอ้พ่อพี่
อ้าวอ้าวอ้าว โอ้
โอ้
เป็นเด็กที่จินตนาการเยอะมากครับ เราที่
One โอ้โอ้โอ้
สุดท้ายนะครับผม
โอ้
และทีมสุดท้ายนะครับ
เออ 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 เฮ้ย ว้าวว้าว
เอาอีกครับ
ไอ้ย่า
โอ้ โอ้
เอาอีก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 ดึงขึ้นก่อนกางเกงดึงขึ้นเอาอีก
เอ๊ะเอ๊ะ
หมดยังหมดยังเอาอีกเอาอีก
เอาเอาเอาน้ำ
มาดูบีบอยนะไม่ได้มาดูตีไก่
โอ้ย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 หมดยังเอาอีก เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
ครับ
การสอบสวนสุดท้ายนะครับผม
อ๋ออ๋อ
ของพี่ของพี่
อ๋ออ๋อดูดูที่สีหน้าเขาครับ สีหน้าอ่า อ่า เจ๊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 
ไมเคิลยังไม่ตายนะยังอยู่ที่นี่นะ โอ้ โอ้ โรนัลดินโญ่ก็มานะ
โอเค
โอเค
ดีเจ
อ่าสองมือ ของทีมนะเราขอจับมือก่อนได้ไหมฮะ
ขอมือหน่อยขอมือหน่อยยิ้มด้วย
อ่าขอจับมือก่อนนะฮะตรงนี้เป็นกีฬานะฮะอ่า สุดท้ายนะกีฬาต้องมีแพ้ชนะนะฮะ การซ้อมอยู่กับการฝึกฝนนะฮะตรงนี้เราเป็นเด็กรุ่นใหม่นะของเกาะสมุยนะฮะที่ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะฮะตรงนี้เราจัดงานกิจกรรมดีๆให้นะฮะกับ
ครับ
แคสซีดีเอ ผลการตัดสินเราอยู่กับกรรมการแล้วนะฮะ
ครับ
ง่ายๆนะครับใครได้ที่หนึ่งที่สองนะครับ one two three โอเคครับอ่าเป็นเอกฉันท์นะจับมือก็ได้นะฮะอ่าสองทีมนี้ซ้อมด้วยกันอยู่แล้วนะครับโอเคครับ
ใช่แล้ว ตอนนี้ครับบีบอยก็แข่งมาแล้ว
อ่าเราขอบคุณมากนะฮะ
ท่านผู้ชมครับ
ใครอยากเห็น กุ๊กเต้นบ้างครับบีบอย
ใครอยากเห็นบีบอยกุ๊กเต้นบ้างครับผม ขอเสียงปรบมือหน่อยได้ไหมครับ
ให้กับกุ๊กเลยครับบีบอยกุ๊ก